ไอ้หนีขับรถมาทำไม เขามีซึมเนาอย่าง ไอ้สัตว์เหี้ยชื่อนี้สัตว์ไอ้เหี้ย สอย ขอโทษครับ เฮ้ยเราคิดว่าเป็นชื่อปั่นชื่อไม่ให้หมดเลย ลบลบอันนี้ออกโอเค นี่ปังปอนผู้ชายโอเคแม่ง กูไปสายเปย์ก็ได้เอ้ยเอ้ยพิมพ์พิมพ์แป๊บนึงอ่ะ ผม เป็น ผู้ชายโอเค เหยียบกับดักแล้วก็ไฟช็อตแค่นั้นจบแล้วก็จะตบหัวไม่นี่อ่ะ เอ้ยกูได้อันนี้มาจากไหนวะแม่ง งงชิบหาย ไม่อะไรอ่ะ ขอลองโยนดิ ขอลองโยน ไอ้สัตว์ เยี่ยมเลย เยี่ยมอ่ะเอาไปเอาไปถือ ไอ้สัตว์มันถือไม่ได้ดีมาก เหี้ย ขอโยนหน่อยเออ เปิงเปิง เอ้ยขอโยนหน่อยก็หลบโยนบนฟ้า ห้องหัวแตก นี่คือการปี้ อ่าไอสัตว์มันขึ้นมาหำ ไอ้น้องชายฮัลโหลได้ยินไหม อ่า นี่ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้น้องชายเดี๋ยวพี่จะ ยิงแม่งเลย สบาย ชิวๆ ใครแม่งยิงปืนเลย เลื่อนหน่อยเลื่อนเลื่อนโอเคเลื่อนเสร็จแล้วก็ไปฝ่าโอ้ เล่นเกมก็มาเสร็จแล้ว บ้าใหญ่ไอ้ อะไรอ่ะ ตัวเชี่ยดี ตัวเชี่ยดี เออเออเออเดี๋ยวโดดไปได้ มีของอะไรมั่งวะเอากดมาเสร็จดิ ลูกบอลกับไอ้เหี้ยนั่นเหรอไอ้สัตว์กูตบแม่งเลย ไอ้เจ๊หลบก่อนดิ กูจะเตะลูกบอล ลูกบาสอ่ะ รู้จักคำนี้นะลูกบาสอ่ะกดตีนเหรอวะไอ้ชายกดตีนเหรอ กดตีนเหรอกดตีนเหรอ เออ อ่ะเรียบร้อย ดีมากเยี่ยมเลยแม่งชื่อมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ แล้วใครเนี่ยแม่งพากูอุ้มเนี่ย เอ้ยหลบนอน ไอ้เหี้ยก็ตลกเลยอ่ะแมวไหมเนี่ย โอ้ ตัวเชี่ยนี่ เอ้าไอสัตว์นี่กูตับปังไอ้ ตำแป๊กเลยงั้นขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปนะขึ้นไปน้องเหมียวขึ้นไปถ้าไม่ขึ้นเนี่ยกูจะได้โดนอย่างเนี้ย โอเค อะ โอเคเยี่ยมเลยน้องชาย เออสองสามบายบาย ไอ้สัตว์เยี่ยมมากเลยเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเลย นี่ กูจะออกยังไงวะแม่งเอากับดักไว้ที่กูเนี่ยเอ้ยขี้โกงขี้โกง เอาไอ้สัตว์ ตรงนี้มันทะลุได้เหรอ เฮ้ย เอาอีกเหรอได้ได้ ได้ เอาแรงๆวันนี้ไอ้ โอ้ยกระจอกว่ะ อืม แมงคาบูอ่ะ เหม็นคาบูอ่ะ กูเหม็นคาบูอ่ะ เอ้า ได้ได้ได้มีครั้งที่สองได้มีครั้งที่สามได้มีครั้งที่สี่ โอ้เรียบร้อยลูกบอลไปใหญ่วะ ห้องไฮบาลนอนเลย ไอ้สัตว์เอาไว้รักษา อะไรของเขาอะนิ่งไปนิ่งไป สายเป ไป <laughs> ทำเพื่อ ไอ้น้องชายมึงเข้าเซิร์ฟมา แจ้งแจ้งแจ้ง โอ้ยไม่หยุดชิปหาย เออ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 มาไงวะเฮีย ใครเนี่ย กูจำไม่หน้าไม่ได้เยแม่ง แล้วขอแอคคนเนี้ย แอคเพื่อนอะ เชื่อครับฟูเอาไอสัตว์เฮียแอคเลยแอคเพื่อนเออ เชื่อครับฟู กูเนี่ยใส่ตัวผู้หญิง กูว่าทำไมถึงผมใส่ตัวผู้หญิงกูไปเก็บ น้องชายน้องชายเข้าเซิร์ฟมา เข้าเซิร์ฟในบุ๊คเฮเว่นอะไงนั่นใครวะ นะคะ ไอ้สัตว์แต่งตัวเป็นสีดำแม่งไอ้เดี๋ยวกูแต่งด้วย เออ ขอแต่งขอแต่งอันเนี้ย แมวเหมียว เมียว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  นอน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  สำหรับเอาไว้จบคลิปนี้อยากให้ดูอะไรก็บอกคอมเมนต์มาเลย